อยากจะให้ดูจริงๆว่าเชสซีคันนี้เป็นแบบพิเศษเลยนะครับใครชอบแบบนี้ดูเป็นแนวทางได้
ทำช่วงล่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับจุดเด่นคันนี้มีหลายอย่างมากเลยตั้งแต่ในเรื่องงานเชสซี งานอะไร
อ่ะ
ครับเดี๋ยวไปเจาะลึกกันหน่อยดีกว่า
body สวยแล้วช่วงล่างไม่สวยได้ไง
ใช่ ถูกต้อง
อ่า
ต้องใช้คำว่าเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อ่ะ
ใช่ครับ
มาดูก่อนด้านนี้ก่อนเลยดีกว่าค่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเป็นชุดแต่งกับเป็นกันแข้งของทางเราแล้วกัน อืมเป็นกันแข้งเกียร์
อ๋อ อ่า
อ่าตัวนี้เป็นกันแข้งเกียร์ที่เราสร้างขึ้นมา
อยู่ด้านล่าง
ใช่อยู่ด้านล่างครับ
ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพนะอ่าเดี๋ยวใส่ให้ดูอันนี้ครับ
อ่าด้านเกียร์ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นชุดหน้าเป็นกันแข้งหน้าอ่ากันหม้อน้ำได้กันแข้งหน้าได้เลยใส่แทนของเดิมได้เลย
อ๋อ เอางี้
อืม
โฉมเนี้ยใส่รุ่นไหนได้บ้าง
ใส่ Sport Rider ได้
อ่า
อ่าใส่ไทเกอร์ได้ใส่ เอส อาร์ ไฟว์ ได้
โอ้โห
อ่า
อ่ะจบอ่ะ
เป็นแล้วของที่ที่ที่ดีคือเป็นอลูมิเนียมด้วย
นี
นี่ดูความหนาประมาณสี่มิล
่ สี่มิลนะ
อืมน้ำหนักเบา
สวยอ่ะ
ใช่ครับ
มาถึงคันนี้เป็นแหนบยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
คันนี้คันนี้เป็นแหนบเอ่อเป็นแหนบยก
ครับ
อ่าเป็นเลือกเป็นของ โอแมน ก็คือ
อ๋อ
แบรนด์ เอ แอล บี แหละ
อ่า
อ่าก็จะมีชุดบูทด้วยทั้งหมดเลยเป็นบูทยูนิเทน
อืม
นี่ครับทั้งชุดเลยเพื่อ
ที่ที่บอกว่ายกเต็มสองนิ้วคือต้องตัวนี้
ถูกต้อง ใช่ครับอ่าแล้วก็อาจจะแหนบเก่ามันก็คือมีมีล้าแล้วอ่าก็ใช้แหนบใหม่เลย
อ๋อ ครับ อ่า
ก็ความนุ่มนวลก็จะได้กลับมาอืม
อ่ะมาดูด้านในหน่อยโอ้โห เดี๋ยว ทำไมคันนี้นี่เขาเรียกว่าท็อปตั้งแต่โช้คหน้าจะถึงโช้คหลังเลยเหรอ
สุดในรุ่นเลยก็คือตาม
อ่า
step ที่เราเหมือนเคยใส่ไปก็คือจะยอดฮิตเลยก็คือจะเป็นโช้คหน้าหลังเป็นปรับแปดของ Profender
โอ้โห
อ่าเป็น step ยกสอง
ครับอืม
อ่าสามารถปรับนุ่มแข็งได้
อันนี้เป็นโช้คหลังเนอะอันนี้โช้คหน้าโอ้โห
ใช่ครับโช้คหน้าก็ยังมีกระบอก sub tank เหมือนกัน
อ่า
อ่า เวลาประกอบแล้วค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วใช้งานได้จริงเลย
นี่ถือว่า
อ่า
ท็อปในรุ่นเลยแล้วกัน
ครับ
อ่ะเหลืองๆนี่คืออะไรครับเนี่ย
เหลืองๆอันนี้เป็น โช้คกันสะบัดอ่าของเดิมจะเป็นกระบอกเล็กๆนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนอัปเกรดเอ่อลูกหมากใหม่แล้วก็ยางใหม่ที่มันใหญ่ขึ้น
อ๋อ ครับ ครับ
เราก็ต้องจำเป็นที่จะเปลี่ยนพวกชุดกันสะบัดเนี่ยให้เหมาะสมกับล้อยางด้วย
ชุดนี้ก็จะเป็นชุดกันสะบัดเข้ากับชุดแหนบโอแมนนะครับอ่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วก็โอ้โหไล่ทีละอย่างเลย
อ่า
อันนี้ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น
เยอะมากเลย
ลูกยาง body
อ่า
อ่าที่อยู่ใต้ body ครับที่จะยึดกับแชสซี
อ๋อ ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าถามว่าในการทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการยกแล้วเนี่ยแนะนำเปลี่ยนชุดยางรองหัวเก๋ง
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้เป็นของสั่ง
ใช่เป็นของสั่ง
นะครับ เป็นงานสั่งของแท้ อ่า ราคาค่อนข้างจะสูงสองหมื่น
ใช่แล้ว
กว่าแน่นอน
มีไม่ค่อยครบตัวด้วย
ใช่ ตัวนี้เราก็เลยใช้เป็นของสั่งให้
อ่าใช้ได้เหมือนกัน
อ่า ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
นะเมื่อกี้
เปลี่ยนแล้วดียังไงใช่ไหม
ครับ ดีดีดียังไงอ่ะ
อ่าก็ เขาเรียกว่ากลับเรียกว่ากลับความนุ่มนวลเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
คือการให้ตัวของมันก็จะดีขึ้นเพราะของเก่า
เขาเรียกว่าลดแรงกระแทก
อ่าของเก่ามันจะค่อนข้างทรุดและแบนแล้วอ่า
อ่าโอเค นะครับ อ่ะ อันนี้ประโยชน์นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นชุดแหนบ อ่ะ ชุดของแหนบ
อ่า เป็นบูท
เป็นบูทแหนบนะครับ
อ่าครบชุด
อ่ะ โอ้โห มาถึง ขอเข้ามังในหน่อยนะ อ่ะ นี่มาถึงชุดจานเบรก โอ้โห
จะจะยาวหน่อยนะคลิปเนี้ย
อืม
<laughs> ก็จะเป็นจานเบรก ที อาร์ ดับเบิลยูอ่าใส่แทนเบรกใส่แทนจานเบรกเดิมได้เลยตรงรุ่นอ่าแล้วก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นผ้าเบรก
ครับ อ๋อ นี่ใหม่ๆเลย
Nexter Pro
อ่า ผ้าเบรก Nectar Pro อ่าโอ้โห
ใช่ครับอ่า
นี่ อันนี้ผ้าเบรกหน้า อันนี้ชุดผ้าเบรกหลัง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของ ทีอาร์ดับเบิลยูเหมือนกัน
ที อาร์ ดับเบิลยูเหมือนกันใช่ครับเพราะผ้าเบรกหลังอันนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานมาเยอะแล้ว
อืมตัว
ต้องเปลี่ยนทั้งดัมเบรกทั้งเปลี่ยนทั้งผ้าเบรกเลย
อ๋อ ยังมาไม่ครบเนอะอ่า
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ อ่ะ ถือตัวนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น
สายดึงเบรกมือหลัง
<laughs>
อ่าของเก่าก็มีการแบบเสื่อมชำรุดมากๆตัวนี้ถือว่าสำคัญนะ
อ่า โอ้โห
สายเบรกมือเนี่ยอ่าจะมีตัวยึดมาให้เรียบร้อยของแท้
ชุดใหญ่ อันนี้ชุดใหญ่เป็นสายเบรก
ใช่ครับใช่ครับ
แท้นะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ของแท้ อ่ะ
อ่า
มาถึงตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็นยางหุ้มเพลาขับ
อ๋อ
อ่ารถที่ยกสูงถือว่าเอ่อวิ่งมาเยอะแล้วเสื่อมสภาพมันก็จะมีการขาดแล้วก็มีการเปลี่ยนใหม่เลยอันนี้เป็น
อืม อันนี้ใช้เป็นของแซม
ใช่ของแซมใช่ครับ
เป็น Japan นะครับอ่าเป็น Japan
ใช่ครับใช่ครับอ่าแล้วก็จะเป็นโอ้โหเล็กๆน้อยๆเลยลูกยางต่างๆอ่า
โอ้อ่ะไล่ทีละจุดเลยอันนี้เป็นยางกันฝุ่น
ลูกยาง
safety brake
ถูกต้องครับ
นะครับเดี๋ยว
ตัวนี้มันจะป้องกันไว้ไม่ให้เขาเรียกว่าตัว safety brake ของเราเนี่ยให้มันโดนฝุ่นโดนอะไรเยอะในนี้มันจะป้องกันฝุ่นทำให้ไม่รั่วไม่ซึมแล้วกันอืม
อืม อ่ะ
แต่ต้องตัวหลักต้องดีก่อนนะถึงจะเปลี่ยนตัวนี้
มาถึง โอเค
อ่า
อ่ะ โห อันนี้ยางกันกระแทก
อย่างการกระแทกครับ
อันนี้ซีล
ตัวนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนกัน
ครับ
อ่าแต่ตัวนี้คันนี้ถือว่าเสื่อมสภาพจริงๆ
อืม
อ่าเราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนตัวนี้คือเป็นตัวที่ใช้ระยะยาวนี่คือเป็นแบบตัวกันฝุ่นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะทำให้อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่เนี่ยใช้ได้ยืนยาวมากยิ่งขึ้นอืม
อืม อ่ะ มาถึงสามเส้น
ครับ
ตัวนี้ก็เป็น
เป็นสายเบรกสายอ่อนเบรกสำคัญอีก
ขาประจำเลยที่เราบอกว่า
ทุกตัวเลยที่เราพูดไปนี้สำคัญหมดเลยนะ
ทุกคัน
อ่าของเดิมก็คืออายุมันโหยี่สิบกว่าปีแล้วอะ
ครับ อืม
แล้วก็มีการเสื่อมสภาพมีการแตกรายงานเราว่าเอาเพื่อความมั่นใจในการใช้งานเราก็เปลี่ยนให้ดูแบบใหม่แล้วก็ลดอาการเรื่องสายเบรกแตกได้เลยอืม
อืม อันนี้ก็หมดห่วงครับ แล้วก็ใช้เป็นสายเบรกของแท้ด้วย
แท้ใช่ครับ
นะครับ อ่า
มา
วาร์ปมาถึงดูดู
ไล่ไล่ถูกไหมไล่ถูกไหม
นั่นน่ะสิ ดูด้านในหน่อย อ่ะ มาขยับมาด้านนี้
มาก็จะเป็นอ่าตัวนี้จะเป็นชุดสกรูกันโคลง
ตัวนี้ สกรูกันโคลงนะครับ
อ่าเราเลือกเป็นยูนิเทนิก
อ่า เลือกไปยูเทน
อ่าเพื่อความแน่น
อ่า
อ่าตัวนี้ถือว่า
ใช้งานได้ยาวๆ
เยี่ยมเลยครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไรบูกันโครงอ่า
อ่าบูทกันโคลงเหมือนกัน อืม
แล้วก็อ่ะมาถึงในชุดนี้นะครับ
จะเป็นลูกหมาก
ครับ
ทั้งหมดของ Toyota Tiger เลย
อืม
อ่าทั้งชุดเลยจะเป็นอันนี้เลือกใช้เป็นของเจ็ตแล้วกัน
อ่าของยี่ห้อเจ็ตนะครับ
อ่า อ่าความคงทนถือว่าเราทดลองใช้มาถือว่าเยี่ยมเลยครับ
แล้วเราก็ใช้เองมาด้วยรู้สึกว่าโอ้โหแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าทนอะใช้คำว่าทนแบบหมดห่วงเลย
ใช่ ใช่ ครับ
อ่ะมาถึงอุปกรณ์ตกแต่งอันนี้
อ่า ตัวนี้เป็นเป็นตัว
อันนี้ก็เป็น
drop เพลานะครับเพื่อลดความสูงความชันของของตัวเพลาแล้วกัน
อ๋อดอกเพลา อืมเพราะเรามีการยกสองนิ้วนะครับเราก็
อ่า ใช่ครับ
drop ตัวนี้ลงมา
ถูกต้อง
นะครับอ่า
อืม
จริงๆจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนอันนี้จะเป็นปีกนกชุดยกปีกนกยกสองเต็มในของชุดนี้เต็มเต็มเลย
ครับ อ่า ก็จะได้บูทใหม่ทั้งหมด
นะครับ บูทใหม่ทุกอย่างใหม่หมดแล้วก็เราจะมีการอัดบูทปีกนก
อ่า ใช่
เปลี่ยนบูทปีกนกล่างให้ด้วย
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะครับบูทปีกนกล่างนะครับใช้ เขาเรียกว่าเป็นปีกนกล่างเป็นปีกนกเดิมแต่เราอัดบูทให้ใหม่
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ปีกนกบนเป็นปีกนกยกสองนิ้วนะฮะ
ใช่
อ่ะโอเคเอ้ยเดี๋ยวขอขอแวบมาตรงนี้หน่อยได้ป่ะ
ครับ ได้
ปกติเนี่ยโอ้เอาเรื่องหนัก
เรื่อง
<laughs> ปกติตัวนี้นะครับ ลูกปืน
ครับ
ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องเรื่องสั่นเรื่องคอนคันนี้เราได้ถ้าดูตั้งแต่ทีแรกเนี่ยเราจะมีการบอกอยู่แล้วว่าคันนี้มีปัญหาเรื่องลูกปืนหลัง
ใช่
นะครับตัวนี้ต้องส่งลงกลึงอัดลูกปืนหลัง
เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนซีล
เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนซีล
ต้อง
นะครับอ่าชุดนี้ อ่ะแล้วก็มาถึงอุปกรณ์นี่เห็นไหมครับทุกอย่างเรามีการแยกชิ้นออกหมดเลยตั้งแต่เรื่องเพลา
อ่า ครับ
ถังน้ำมัน
ครับ
นะครับมาถึงกระทั่งดุม นะครับอ่ะฝั่งนู้นมีอะไรบ้างครับ
ใช่ดุม ก็จะมีเป็นเพลาท้าย อ่าเพลาท้ายแล้วก็อุปกรณ์พวกอ่าตัวรถตัวคัสซีต่างๆเช่นพวก torsion bar มีนะครับแล้วก็มีพวก จานบงจานเบรกพวกนี้เราก็มีการพ่นใหม่หมดเลย
อืม
อ่ามีการเขาเรียกว่าลอกสีเดิมทิ้งแล้วเราก็มีการพ่นสีกันสนิมใหม่อ่าแม้กระทั่ง หัวเพลาตัวนี้นะครับ
โอ้โห
เป็นเป็นอลูมิเนียมแล้วก็มีการยิงทรายใหม่นะครับเหมือนกลับมาแบบใหม่ใหม่กว่าของเดิม
อืม
<laughs> โอเค
นี่แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดที่เอ่อกันกันอะไรนะกันกันร้อน
อ่า ตัวนี้จะเป็นใช่บางท่อเขาเรียกการร้อนของถ้อยเสียแล้วกัน
อ่า
อ่าของเดิมก็จะมีการแบบว่าเป็นดินแดงอะไรมาบ้างเสื่อมสภาพเก่า
ครับ อืม
แต่ตัวนี้มันอาจจะไม่มีขาย
อืม
อ่าเราก็มีการบิ้วใหม่นะครับมีการทำใหม่หมดเลยนี่ครับก็จะกลับมาใหม่เวลาประกอบเข้าไปแล้วรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วอันนี้
โอ้โห โอ้โห โอ้โหด้านหน้านี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์น็อตนะครับที่ที่เราได้มีการบิวขึ้นมาใหม่
อ่า ใช่ อ่าทั้งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นน็อตช่วงล่างทั้งหมดเลย
นะครับแต่ อ่า
อ่ามีการบิวแล้วก็มีการเขาเรียกว่าจัดเอ่อความสวยของน็อตที่มันเป็นสีสันที่ต้องที่จำเป็นต้องมี
เห็นถ้าดูตั้งแต่แรกเนี่ยคันนี้น็อตบางตัวที่บอกว่าหัวน็อตหายไปแล้ว
ใช่ครับใช่
เราก็มีการหาน็อตที่มันเป็นไซส์แบบเดิมก็เลย
แบบเดิม
ชุบให้มันเหมือนเดิมให้หมด
อ่าใช่ครับ
เนี่ยแหละก็คือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่บอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆก็เรื่องน็อตเนี่ยจบประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูในส่วนของยาง
ใช่
คันนี้เลือกใช้ยางอะไรครับ
ตัวนี้ รถทำมาขนาดนี้แล้วอ่าอันนี้ก็เลือกเป็นยาง บี เอฟ เลย
โอ้โห
เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ บี เอฟ เป็น เค โอ สาม
อ่า
อ่าเป็นคันนี้เป็นสเต็ปยก
ครับ
อ่าก็เลยต้องเลือกใช้เป็นยางเบอร์ สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก
อือหือ
อ่าตามที่เราเคยได้ทำคลิปให้ดูไปนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าถ้ามันมาทรงนี้แล้วมันก็จะขาดไม่ได้
ครับ
ในเขาเรียกว่าทรงพิมพ์นิยม
ใช่ลองพิมพ์นิยมที่เราเคยแบบคุยคุยไว้ตั้งแต่แรกๆอ่า
นะครับ อ่าพิมพ์นิยมมาก็ต้องจบด้วยล้อแม็กอะไรครับ
ก็แม็กก็ต้องเป็นสไตล์เบนเล่
อ่ะเนี่ยครับก็ถึงบอกว่าพิมพ์นิยมอ่ะขาดไม่ได้เลย
ครับ
สำหรับล้อแม็กเบลเล่
อืม
คันนี้ทำไมทำไมว่าโอ้โหออฟเซ็ตมันสวยจัง
เพราะว่าตามหลักที่เราที่เราเขาเรียกว่าตามสไตล์เราแล้วกัน
อ่า
รถที่มีคิ้วโป่งล้อ
ครับ
เราอาจจะเลือกเป็นแม็กสไตล์นี้
อ๋
ก็คือค่อนข้างที่จะมีออฟเซ็ตนิดนึง
อ อืม
อ่าเป็นเอ่อออฟลบยี่ห้า
สมมุติถ้า
อืม
ถ้าเขาเรียกว่ารถไม่ยกเลยเนี่ยใส่ลบยี่สิบห้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ใช่ เอ่อถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะอยู่ที่ขนาดยางมากกว่า
อ่า อ๋อ
อ่าแล้วก็ถามว่าใส่อ่ะมันค่อนข้างที่จะจะติดมากกว่าล้อเดิมเพราะล้อค่อนข้างที่จะยื่นออกมาเต็มกับซุ้มล้อ
อืม อือหือ
อ่าที่เราเลือกตัวนี้ทำให้ดู fitment รถเนี่ยให้ดูอ้วนและให้ดูเข้ากับคิ้วโป่งล้อตามที่เราเคยแบบสไตล์เราทำออกไปแล้วกันอ่า
ครับ อืม อ่ะอันนี้ก็จบด้วยเบลเล่งานคาว
ใช่ครับ
มาถึงในชุดเชสซีสักที
โอ้โหคันนี้
อยากเห็นแล้ว
อยากจะให้ดูจริงๆว่าเชสซีคันนี้เป็นแบบพิเศษเลยนะครับใครชอบแบบนี้ดูเป็นแนวทางได้ว่ามันสวยงามแค่ไหนแล้วเราทำแบบไหนไปไปดูครับ
คันนี้นะครับในส่วนของเชสซีเป็นยังไงบ้างครับ
คันนี้ค่อนข้างที่จะพิเศษบอกว่าอาจจะเป็นคันแรกๆที่เราทำเลยดีกว่า
ครับ อืม
คือทำแบบนี้นะ
อ่า
อ่าเป็นสเต็ปแบบพิเศษคือการยิงทรายทั้งแชสซีเลยคันนี้ลูกค้าต้องการให้แบบยิงทรายทั้งคัสซี
อ๋อ โอ้ ใช่
ให้มันแบบออกผิวที่แบบเนียนๆเลย
เพราะว่าต้องบอกกันว่า
แล้วก็ อืม
ก่อนทีแรกเลยเนี่ยบางคันนะเราจะมีการปั่น
ใช่ครับใช่
นะครับแต่คันนี้ผ่านขั้นตอนการเขาเรียกว่าบอดี้ชุดมาแล้ว
ใช่มันค่อนข้างหนาหน่อย
อ่าหนามากแล้วก็สนิมเยอะ
หนาประมาณนึงอืม ใช่
เรามีการตัดสินใจแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบในการทำใหม่ก็คือเป็นยิงทรายแล้วก็เป็นงานอันนี้เป็นงาน
ครับ
powder coat
ใช่ครับอันนี้ยิงทรายแบบก็คือสะอาดปุ๊บแล้วยังไม่พอคืออย่างที่บอก
นี่ ครับ
เป็น powder coat ทั้งอันเลยอ่าเข้าเขาเรียกว่าเข้าตู้อบพ่น
อือหือ
powder coat ทั้งชัดซีเลย
เดี๋ยวก่อนนะ powder coat เนี่ยมันจะสู้งานพ่นกับมือเราไหวไหมเนี่ย
ก็อันนี้เป็นชิ้นงานที่ให้ดูครับ
โอ้โห
อ่าความสวยงามถือว่าถามว่าจริงๆแล้วพ่นเป็นพ่นที่เราพ่นคือเป็นสี epoxy นะ
ครับ
มันก็สวยอยู่แล้วอ่าแต่คันนี้เป็นเป็น
อ่า
powder coat มันก็เขาเรียกว่าสวยไม่หนีกันแล้วกัน
อ่าสวยไม่หนีกัน
อ่าแต่แล้วแต่ความชอบของแต่ของแต่ละคนอ่าแต่อันนี้เราเลือกเป็น
ใช่
powder coat ทั้งแชสซีเลยครับ
โอ้แต่แต่ดูแล้วก็ ผมว่าค่อนข้างจะสวยนะ
ใช่
อันนี้จริงๆต้องบอกว่ามีตัวเลือกให้สำหรับลูกค้าที่สนใจ
ถูกต้อง
เป็นเป็นการพ่นสี epoxy กับ powder coat อันนี้ก็สามารถเลือกได้แต่
ใช่ อ่า ใช่ครับราคาอาจจะแตกต่างกันไม่เยอะอ่าแต่ละให้เลือกได้
เราก็มองว่า อ่าราคาแตกต่างกันไม่เยอะ อืมแต่ก็ถือว่าผมชอบนะ
อ่าแต่ว่า ใช่
ชอบในลักษณะแบบนี้เหมือนกันค่อนข้างจะสวยแล้วก็สีมันค่อนข้างจะรัดตัวดี
ถูกต้อง
นะครับอ่าในเรื่องความเนียนก็ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้เลย
นะครับจากเห็นที่แรกเห็นเชสซีที่แรกแล้วกับอันนี้นี่คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลยครับ
คนละเรื่องเลย
อืม
โอ้โหสวยงามมาก